กรี๊ดทั้งเอเชียคู่จิ้นสายวายสุดฮอตตอบเรื่องความสัมพันธ์ไว้แบบนี้ อยู่ในวงการมาสักพักแล้ว และผ่านอะไรมาเยอะมากสำหรับคู่จิ้นสายวายสุดฮอต ติวเตอร์-กรภัทร์ลำน้อย และยิม-ปริญญากรขันสวะ โดยเราจะเห็นผลงานคู่ของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งซีรีส์วาย อีเวนต์ พรีเซนเตอร์ต่างๆ มากมาย ซึ่งนับว่าทั้งคู่นั้นมีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้ใคร มีแฟนคลับหลงรัก และติดตามทั่วเอเชีย ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนเปิดใจผ่านรายการวูดดี้มีบางช่วงบางถึงความสัมพันธ์ในอนาคต ซึ่งพี่วูดดี้ถามว่าหลังจากวันนี้ไปความสัมพันธ์จะลึกซึ้งขึ้นอีกไหม ยิมเผยว่าผมไม่ติดเรื่องนั้น ถ้าพัฒนามากขึ้นกว่านี้ ถ้าเกิดเราอยู่กับใครแล้วมีความสุข เราสบายใจ เราก็ต้องอยู่กับคนนั้นอยู่แล้ว ติวเตอร์เผยต่อว่าตอนนี้ดีมากอยู่แล้ว เรามาด้วยกันเป็นคู่ ยิมบอกต่อว่าเราผ่านมาค่อนข้างเยอะ จากคนที่ไม่คุยกันเลย จนเรามีความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนไว้ใจและรู้ใจกัน